ค่ะพี่น้อง FC ค่ะนี่ก็คือปู่ฤาษีอินดำก็กำลังทำพิธีนะคะการ ส่งพุ่มวัดเนาะค่ะเนาะเพื่อสิหาแนวทาง หาตัวเลขมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่6เนาะค่ะ จากเก่างวดนะคะ ที่พุ่มเพิ่นได้กล่าวไว้แต่ก่อนๆหน้านั้นเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็งวดที่6แล้วเนาะค่ะก็ถ้ารับชมค่ะว่า ปู่ฤาษีเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ก็รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังเมตาวิจิตกิตังปริตังพนันตุสักเกกาเมจรูเปสิริสิขระตเตยันตริเกวิมาเน ทีเประเตจะคาเมตรุวนกะเนเกหวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุ เทวาทราชรวิสเมยขกันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาตโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตา สาธุเด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครูบูรพาจารย์ทั้งหลายมื้อนี้ผู้ข้าในนามพรหมมุนีฤาษีอินดำขอเด้อเพิ่งบารมีนำพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพลี นำอาจารย์ทุกสำนักทุกบรมครูเด้อในทั่วทุกสากลโลกในประเทศไทย ครูบาอาจารย์ทุกสำนักก็ได้ซอยอุ้มซอยสู้ผู้ขาเด้อเพราะผู้ขาได้สร้างวัดสร้างศาลา ได้ขุดนำบ่อก่อศาลาสร้างกุฏิต่อยอดพระพุทธศาสนา ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ให้บารมีให้ศีลให้ทานให้ฤทธิ์ให้เดช ให้โชคให้ลาภเด้อพอได้สร้าง กุฏิสร้างศาลาพอได้แล้วได้ทั่ว ขอให้พระแม่ธรณีเด้อพระแม่คงคา นาคราชทั้งเก้าตระกูลอาราธนามาปกปักรักษาอาราธนามาให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลาน โชคลาภสิได้ตัวใดขึ้นอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นล่ะผู้ขาก็บ่รู้จัก ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อส่งเสริมสนับสนุน ผู้ข้าขอฝากเป็นลูกเป็นเต้าขอฝากเป็นลูกเป็นหลานเด้อ ในนามพรหมมุนีฤาษีอินดำขอฝากพ่อแม่ครูบาอาจารย์คอยอุ้มคอยสู้ผู้ข้า ซึ่งเทียว่าอารักขาอินพรหมยมยักษ์ปักษาคนท่าน งวดนี้เป็นงวดที่6งวดที่5ผ่านมาแล้วก็ ผู้ข้าบนไว้9งวด ก็เหลืออีกแค่3งวด ผู้ข้าก็จะทำหน้าที่ผู้ข้าให้ดีเท่าที่จะทำได้ ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อให้ได้ผ่านงวดนี้ก็ได้ให้ผ่านสมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าให้เลขตีลังกาเด้อพ่อเด้อมันเสียยาก
สาธ
ขอได้ตรงๆเด้อ
ุ โอ้ยอย่าให้ตีลังกาครับปุ้ย มันปวดหัวแต่เด้อลูกเต้าก็ได้
เป็นตีลังกามันอยู่ยาก <laughs> ตีลังกาปั๊บมันอยู่ยากเลย สาธุข้าพเจ้าขอรัตนาอัญเชิญพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพลีบรมครูบูรพาจารย์ทั้งหลายณ บัดนี้ในนามข้าพเจ้าพรหมมุนีฤาษีอินดำขอรัตนาท่านทั้งหลาย พ่อปู่เอ้ยมาประทับร่างประทับทรงลูกหลานสักคราด้วยเถิดเพื่อจะได้สนทนาธรรมกับลูกกับหลานสักครั้ง เพื่อให้โชคให้ลาภให้อำนาจวาสนา มาให้โอวาท แก่ลูกแก่หลานสักคราด้วยเถิดขอให้ท่านได้โปรดปราณีลูกหลานสักครั้งด้วยเถิดท่านสาธุเจ้าข่าเอ้ย พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ พุทธังอนุภาพธัมมังอนุภาพสังฆังอนุภาพขอดังก้องฟ้าทั่วโลกเมืองไทย ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคืน พุทธังเสติอิกมาระทัสสะนะโมพุทธายะอิมังสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะกะสะทะนะนะมะอะอุนะมะอะนะมะทัสสะนะโมพุทธายะ นะอุนะอะนะนะลึลือ
สาธุปูเอ้ย อ่า
เจริญธรรมเด้อลูกหลานให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้ก็จะมี
กราบนมัสการปูกราบนมัสการครับผม
บ่เบียปูบ่มุนมาดูบัดนี้
โอ้ยคิดฮอดปูตลอดเวลาครับผม ลูกหลานสุภทุกคนทั่วประเทศไทยเฮานี่
เด้อล่ะพระคุณเจ้าไปทางไหนล่ะ
นับถือปูเด้ อ นับถือปูนับถือปู
พระคุณเจ้าไปทางไหน
เออ
คือมีแต่ลูกหลานเอ้ย
ขอเพิ่งบุญบารมีปูเด้อลูกหลานสุภทุกคนมาหาปูมื้อนี้วันนี้ อ่ะ โอ้ย หลานน้อยกับปึกคักปูเอ้ย
ลูกหลานซื้อแม่ปู
ซื้อโพดซื้อโพดซื้อเหลือ อ่ะงวดนี้ละงวดตีลังกาปู
ได้น้ำมูบ่ล่ะลูกหลานนี่
โอ้ยังบ่ได้ปู งวดก่อนได้อยู่ <laughs> ครับเอางวดนี้เด้อปูเด้อแก้เด้อครับผม
บ่ มันได้เด้อ
หลานขอแก้ครับผมแก้มือ
มื้อนี้ปูไล่ก็มาตัวนี้
ครับ
ปูไล่ก็มาตัวนี้
นักมวยมาบ่มื้อนี่
มาคือเก่ามานั่งสองรองอยู่ข้างนี่ล่ะ
นักมวย พ่อผมตัวนักมวย
เออ
ได้ไฟดีใจตัวนั้นน่ะ
เออ
มื้อนี้ปูไล่ก็มานำตัวขึ้นมาซอย
ครับ
ผู้ไล่ก็มา
ปูไล่มาแต่ทางบ้านฤาษีแล้วพุ่นล่ะ
อืม
มานำกันทุกองค์
โอ้ครับครับครับผม
โอ้ยใจจนกว่าจะครบเก้างวดพุ่นน่ะมานำกัน
อืม
สาธุสาธุปูยัง คิดฮอดคิดถึงครับ
โอ้ ก็พูดพร่ำจำเพียงแล้วลูกหลานเนาะ
ครับ
ครับ
เอาโลด เฮ็ดหยังว่าแต่บันได พอไปหาแต่เว้าหยังหลายสวดหยังหลายดอก คันบุญบารมีลูกหลานมันมีอยู่แล้วมันก็ได้คือเก่าแล้วลูกหลานเอ้ย
สาธุ
บาปบุญคุณโทษอยู่กับไผอยู่กับมันเด้อลูกหลาน กรรมอยู่กับผู้ก่อเพิ่นว่า พ่อแม่เฮาเฮ็ดจังใดได้จังใดมันก็ได้จังซั่นลูกหลาน เฮาปลูกบักถั่วก็ได้กินบักถั่ว ปลูกบักถั่วคันได้กินบักพร้าวมันก็เกินไปเนาะลูกหลานเนาะ
ปูนี่สุดยอดเลย บักพร้าวนี่สุดยอดแล้วปู
ตีลังกาวะ
มันตีลังกา
ตีนทอง
งวดนี้ ลูกขอจะพลาดเด้อปูเด้อโชคให้มันมีโชคมีชัย
เฮ้ยหัวมันนี่มันเป็นก็ยังบ่มีโชคมีชัยเจ้ามา สาธุอากาสนะนะอะนะกะนะธรณีกันตาคงคานากายะอิมนะครเมียครเมียรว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 ย คำเมียในบ้านว่าเอาเมียเด้ เด้อ คำเมียหมายถึงรวย รวยรวยรวยบ่มีมือช่วง มันรวยมันจอยตายคนนั่น
จะได้ออกรถตู้ให้ ฤาษีหน่อยนะ ครับจะได้เป็น เอา เพิ่นสิได้มียวดย่านให้สมฐานะสมหน้าสมตา
ลองเบิ่งดูยาสูบกอกไง
ลูกขออนุญาตเด้อ
โอ้คือได้กอกใหญ่แท้เนาะ
ก็ได้กอกไง
แซ่บๆให้ปู
ได้กอกไงก็สิให้
ให้ใหญ่ตัวนี้ปู
เจมาแล้ว ปูตอดปูไผ่ลงเนาะให้เป็นสูบกอกใหญ่สิขึ้นค่ะ
โอ้
เป็นคงแก้มโลกเว้ย
เอาส่งให้มา
สิบ่เมาก่อนปู
ลูกหลานก็เมาแล้วล่ะปูเอ้ย
โอ้แซ่บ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 
แม่มันนี่ว่ามันซุ้มให้
เมาคักละปูเอ้ยบาดนี้
ว่ามันซุ้มให้บัดนี้พี่น้อง FC เอ้ย
โอ้ได้กั้นหายใจไว้ละปูเอ้ยบาดนี้
เอาขอโลกปลอดภัยเด้อ
ควนเกี่ยวงอนทวนทวน
โลกไร้โควิด
ผู้ใดพันยาสูบไปผู้กอกนี่ไง มันถือเรียกจนมันเป็นลมพุ่นเด้
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ โอ้ยกินดาตัวนี่แม่
สาวผู้ตัวนั้นน่ะกินหน่อยจะจ้อย
ตูรู้ตูรู้ ตุจันดอก เฮ้ยตูรู้จันดอก
ผู้ขออวยพรให้ลูกหลานเด้อลูกหลานให้รวยๆลูกหลานเด้อให้มีโชคมีลาภไปหลาย
น้อยจะจ้อนอ้วนละปู
นั่นแหละงวดนี้ รวยหลายเด้องวดนี้เด้อ รวยหลายเด้อมีโชคหลาย โอ้งวดหนาวมาเลยลูกหลานก่อนมันปูมักอยู่
มันแซ่บนะปู
หนาวมาเด้อปูมาอยู่
โอ้ยไฟมอดแล้วบาดนี้ปู
บ่มอดดอกยังอยู่
โอ้
ปูดาปุ้ยปู
แค่นกูยาแล้วปูเอ้ย
โอ้ยกองเดียวสิบ่พอวะเฮ้ย
ไปเบิ่งเลยได้กระเตียตัวเบ็บลงนะคุณนี่ แปลกันยังแค่ก็ห้างเพิง ห้างก็ห้างเพิงอยู่เทิงอยู่เด้อ
เอา ที่ได้สูบยากอกยี่น่ะ
โอ้หาหกแก้หาหกงวดเขาจะได้สูบยาว่าท่านปู่ว่า
คันได้สูบยากองสิมีกำลังใจบ่นี่ กำลังใจ แต่ว่าปู่บ่เบาดอก คันปู่ให้แล้วพากันไปเอาโลดหลาเด้อ มีโศกมีใจ ปู่ขอขอบอกขอบใจ ขอบคุณหลายๆ ลูกหลานนี้ ปู่บ่ขอน้ำลูกน้ำหลานลูกหลาน
หายใจบ่
ปู่ย่าน ลูกหลานบ่มีอยากบ่มีกิน
เดี๋ยวพยานสิเป็นลม สาธุปู่ อ่ะเป็นไผอยากโซกอยู่ตรงนั้นพี่พอ มันกับมันไม่ได้ละสามตัวเด้อ เอาคัก พูดคำทำเพลงเลยปู่เอ้ยสาธุ
จังได๋ลูกหลานก็สิมาคอยอย่างนี้แล้วล่ะ
โอ้แต่มันก็มาหย่ออยู่สิล่ะปู่เอ้ย เอาให้มันสมปรารถนาโลดปู่
บ่ต้องใส่ปากกาหรอกใส่เทียนเขียนเป็นน้ำตาเอาไว้ตัว ผู้เขียนในสัตว์บัดนี้ก็บ่ถือก็พากันมาบวช
แม่นเก่าคนนี้หลาย
มันว่าเก่าจังได๋มันก็เปลี่ยนลงมาสิมันก็เมียนตัวนั้นน่ะ นั่น
อ๋อ 62
62ค่ะ
ขอสามตัวที่เดี๋ยวมาส่งศูนย์ส่งเรียนซะเนาะเนาะ งวดนี้ละเด้อ ปู่ให้ลูกให้หลานสามตัวเพราะว่าเก่างวดปู่สัญญาแล้วปู่ให้สามตัวงวดหนึง สัญญาแล้วปู่บ่ถึงสัญญาดอกล่ะ สัญญาว่าสามตัวนี่ปู่สิงวดนี้เก้างวดนี่ปู่ให้งวดนี้เด้อ
ต้องงวดปูให้งวดนี้
งวดนี้3 ตัวแตก
ปู่ให้สามตัว บ่แตกดอกมันออกถึงนี่แหละ ล่ะเด้อจะเรียนลูกคำแพงจะเรียนอีปอจะเรียนเด้อ
หัวนี่เนาะ
โอ้ เรียนลงมาเรียนลงมาปู่ถาตั้งที่
เรียนทุกตัวเลยหัวเช็ดยากเนาะ
เรียนมันขอทำตัวมันบ่ได้ตัวลูกหลาเรียน
อาจารย์ยังหายใจแห้งนะอาจารย์หันหน้ามาทั้งที
โอ้แม่น นี่มันยากทั้งทีละบาท
น้ำนิ่งๆครับแล่นได้
ได้แล้วบ่จ้ะ
โอ้ย
ครบแล้วบ่
นี่หนึ่งนี่แปดห้า
เบิ่งบ่ จำไว้บัดนี้ ผู้ที่ให้ ถ้าทุกผู้อยู่ใกล้ๆลุงดาเด้อวันหนึ่งบ่ได้จักบาท
2 6ก็ได้
ครับพี่น้องครับ58162ครับ
226ครับแค่นี้แหละ
มั่นใจปูมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ
6กับ9นี่เป็นตัวเดียวกันที่เรื่องตีลังกามึง
นั่นเดี๋ยวเพิ่นกลับลงให้เราเห็นบ่นั่นน่ะ ฮะน่ะเพิ่นกลับลงให้แล้วนั่นน่ะ
58162ครับ
หันมาใส่กันเลย
พี่น้องสิหมุนเอาก็ได้หรือว่าหมุนก็ตาม
เราดีว่าดูการไลฟ์สดแบบยาวเหยียดเลยครับ
โอ้มันก็บ่ถึงเรื่องหมู่เลย
เอาครับดูครับที่มือดิครับพร้อมให้กระปูแล้ว ปักไปเลยนะ
คันมีโลโก้ กูท่านสมัยเนาะกว่า ยอดโลโก้
งามขนาดเลยปูเฮ็ดงามเลย
ย่านปูถ้ำปูงามงาม ลายมืองาม
ออก
ออกออก
ออก
ออกอ้อมขางอ้อมแอวไว้รถ
ออก
บ่ดิ้นบ่เนี่ย
อ้อมไว้รถ
เน้นตัวนี้
เอาว่าหมดแล้วครับ62ครับ
ออก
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 หนีบ่ได้ว่าสั่น
แล้วก็ ออก
ออก
จะสอน อย่างน้อ
โอ้ย
คือสิแม่น
นี่เป็น
สิแม่นครับเนี่ย
มันจังได๋เขามาจังซี่
ถือแล้วล่ะ
คือครับครับ
ม่วงงามแดงจักมาแต่ใส่พี่น้อง
มีตุ่นล้น ม่วงล้น
ต้นทมล้นลงมาเป็นหน่วยหมากม่วง
เล็บมันบ่แห้งแล้ว
ม่วงงามแรงเตี้ยงามงามแหละ
ลายเขียนงาม
หมดก้อน
เขาจะออกดอกแล้วเป็นมา
39
บ่ตีร่างกายบ่ปู
ตีบ่ได้ดอก
หมุนบ่ได้เลยปูเฮ็ดไว้อย่างดีเลย
มันเป็น62
หมุนบ่ได้อยู่สั่งมั่ง
ให้รัดซองฝาบาทให้แน่ว่าสั้นพระเจ้าฝากข้ามมาให้ ซองฝาบาทให้ด้วย
ให้ไผซอง
เฮ็ดรัด
ตัดลัดบ่
ต้องล่อก่อน
เดี๋ยวครับ
รอได้จ้าเด้อ
กับฝาบาทกับตัวเดียวกันนะครับ
ตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกัน
แล้วค่ะ
ฝาบาทกับหาแปดนี่
ลอตเตอรี่6292เบิดแล้วบ่
แม่ไล่ดึง หมดแต่อยู่หุ่น ดึงแจกมือหมดแต่อยู่หุ่นแม่ไล่ดึง
ย่างบ่6292นะคะ
เอาอยู่ครับเด้อ
ลงคาถาเรียบร้อยนะครับ
เอาครับอันนี้
เขาเนาะ
สุดยอด
เอาพี่น้อง
หลาย ของหมู่นี่มันเป็นของเทวบุตรเทวดาเด้อลูกหลา ปู่บ่ต้องการหยังนำลูกนำหลานดอกขอให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภ พอได้สร้างวัดสร้างศาลานำพระคุณเจ้าเด้อลูกหลา
นี่นะครับ พี่น้อง FC ค่ะคือเลขของภูมิวัดนะคะ หรือปู่ฤาษีอินดำที่ เราส่งนะคะ ที่ปู่เพิ่นส่งนะคะนะของภูมิวัดที่งวดนี้ก็เป็นงวดที่6เนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วปู่ก็เคยบอกอยู่ค่ะว่าระวังว่าเลข6กับเลขเก้านี่เลขตัวเดียวกันนะคะ แต่ กะบ่รู้ว่า จะมีคนกลับหัวหรือเปล่าถ้า พวกเธอเป็นนะคะอาจจะกลับหัวไว้อาจจะมีโชคนะคะมีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ ค่ะตัวนี้ก็แคปหน้าจอไว้นะคะเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่6นะคะจาก9งวดเนาะค่ะเนาะที่ ผู้วัดเพิ่นว่าจะให้เนาะค่ะเนาะงวดที่6ค่ะงวดที่6นะคะ ก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเพราะนี่ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลเนาะค่ะเนาะ วิเคราะห์ดีๆนะคะก่อนลงทุนเนาะค่ะ แคปหน้าจอกันไว้นะคะ มักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะเนาะคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ภาคอีสานเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะ ใส่สติดีๆนะคะเนาะหยิบลอตเตอรี่ไว้ เพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงไส้ก็ได้ค่ะหรือว่าผู้ใดจะเอาไปเป็นปึกก็ได้เนาะค่ะเนาะตามที่ดุลพินิจของ FC เฮาอะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีนะคะรับโชครับทรัพย์เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องเนาะค่ะเนาะ กับคนละ1ไลค์1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อสำหรับ FC ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ